วันนี้เราก็จะมาทำหมกปลาซิวนะครับผมเครื่องปรุงก็ได้ตำไว้แล้วมีอะไรบ้างครับ
หอมกระเทียม
หอมกระเทียม
พริก
พริก หอมกระเทียมพริกนะครับโดยพ่อครัวหัวป่าของเรานะครับคุณเกียรติศักดิ์นะครับผม ตัวนี้ปลาซิวก็ได้มาแบบสดๆนะครับปลาซิวสดๆได้มาจากไอ้คลองตัน เนาะ ได้มาจากคลองตัน ทีนี้เราก็จะใส่พริกหอมกระเทียม ลงไปในกะละมัง นะครับแล้วก็โคเลโคเลนะครับโคเล นะครับผม จากนั้น ก็ เอาปลาซิวลงไปคลุก คละเคล้าให้เข้ากันนะครับ คละเคล้าให้เข้ากันนะครับผม ต้องใส่เครื่องปรุงอะไรไหมครับ
มีปลาแดก
ก็มีในน้ำปลาร้าเนาะ
ครับ
น้ำปลาร้านะครับผม สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือพวกชูรสนะครับ
ชูรส
ชูรสเกลือ แล้วก็ขาดไม่ได้อีกก็คือ ผักขะแยงหรือผักอ่อมเอาของภาษา ทางบุรีรัมย์เขาจะเรียกผักอ่อมผักอ่อมนะครับ ก็ใส่ลงไปแล้วก็ทีนี้เราก็จะ ใส่ใบตองกล้วยเนาะ เนี่ยแค่อย่างนี้ก็ได้กลิ่นแล้วครับกลิ่นหอม ถ้าเกิดเอาไปย่างไปหมกนี่มันจะยังไงเนี่ยโอ้โห หิวข้าวเลย นะครับ ก็ปลาซิวไปใส่ ในคลองตันมาแป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ ปลาซิวตัวโตๆสดๆนะครับ พอคลุกเคล้าเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่ใบตอง นะครับ พ่อครัวเรานี่คล่องนะครับ ไปใส่มาก็มาทำให้ยายเลยนะครับ
ทำให้ยายลีนะครับ
ทำให้ยายลีนะครับ ยายลีก็บอกว่าจะมีทิปให้3 ขวดว่างั้น
<laughs>
<laughs> นะครับ
หูยังหลายอยู่
ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะนะครับใส่ไม่ถึง10 นาทีเลยนะครับ ลงไข่ปลาซิวนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยก็จะห่อ ใบตอง ใส่2 ชั้นก็จะดีนะครับ ถ้าอยากให้หอมมากกว่านี้ก็ใส่ใบเตยด้วยยิ่งดีนะครับ แต่นี้เอาแค่ผักขะแยงผักอ่อมเบานี่ก็พอแล้วเนาะแซ่บ นะครับผม
ครับไปต้องกับขี้ได้อยู่นะ
ก็พับอย่างนี้แหละสูตร ขาดื่มขาร็อก
เนี่ย
หยิบใบตองก็ผิดๆถูกๆอยู่นะครับ เนี่ยซ้อนใบตองเข้าไปนะครับซ้อนใบตองเข้าไป การทำครัวแบบบ้านๆนะครับ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้ว นะครับจบ เครื่องปรุงไม่มีอะไรมากครับพริกหอมกระเทียมชูรส แล้วก็ไอ้ขาดไม่ได้ก็ปลานะครับ แล้วก็ผักขะแยงโอเคนะครับ เดี๋ยวก็มาใส่เตาไฟ
ไม่มีเตาไม่มีไฟนะ
ยัง ไม่ได้ก่อนะครับ ผมก็ทำไว้ก่อนนะครับ ถึงเวลาแล้วเราค่อย
หมักไว้นะ
เอาไปใส่เตานะครับ อันนี้คือรอการ เอาไปหมกบนเตาไฟนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณที่รับชม